ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมาแจกโค้ดฟรีไฟอีกแล้วนะครับเนาะก็เป็นอีกหนึ่งสัปดาห์นะครับเนาะที่แบบว่ามีคนขอมาเยอะมากนะครับเนาะแล้วก็รอคอยกันมาเยอะมากนะครับเนาะเดี๋ยววันนี้มีการแจกโค้ดแน่นอนนะครับวงเนาะแล้วก็มีกิจกรรมโหวตหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองนะครับเนาะแล้วก็พี่จะมาสอนรับของฟรีจากกิจกรรมแรมเพจด้วยนะครับเนาะเพราะว่ามีคนขอมาเยอะมากนะครับเนาะว่าอยากให้พี่นะครับเนาะรีวิวกิจกรรมแรมเพจบ้างนะครับเพราะว่าตอนนี้บางคนก็ยังเล่นไม่เป็นนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับสำหรับใครที่แบบว่ายังเล่นไม่เป็นนะครับเดี๋ยวพี่จะมาสอนเล่นละกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องเพราะว่ากิจกรรมแรมเพจนะครับเนาะมีการเก็บโทเค็นเยอะแยะมากมายนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆนะครับวงน้องเดี๋ยวพี่จะสอนรับละกันนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ skin ปืนฟรีนะครับเนาะสเก็ตบอร์ดฟรีหรือว่าชุดฟรีๆนะครับเนาะได้ฟรีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับวงน้องแล้วก็วันนี้นะครับเนาะพี่ก็เลยแบบว่ามีกิจกรรมของพี่มาให้เล่นด้วยนะครับวงน้องก็ทุกสัปดาห์นะครับเนาะจะมีอยู่แล้วนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองนะครับถ้าใครที่แบบว่าอยากเล่นนะครับหรือว่าอยากได้ของแร่ๆอยากได้ของเท่ๆนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าห้ามพลาดเลยนะครับวงน้องกับกิจกรรมวันเสาร์กับวันอาทิตย์นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมสำหรับน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับวงน้องก่อนที่แบบว่าจะไปดูคลิปพี่รีวิวกิจกรรมหรือว่าสอนรับของฟรีนะครับเนาะก็ฝากเป็นกำลังใจหน่อยละกันนะครับวงน้องคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เท่านั้นนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องมาเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็สัปดาห์นี้นะครับวงน้องพี่ก็มีมาให้โหวตนะครับเนาะเพราะว่ามีคนขอกันมาเยอะมากนะครับเนาะเพราะว่าหลายๆคนก็ขอกันมาเห็นทุกคลิปเลยนะครับวงน้องก็คือสำหรับหมายเลขหนึ่งในสัปดาห์นี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของลูกซองควงดีแท็กตัวนี้นะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ลูกซองควงดีแท็กตัวนี้นะครับเนาะก็สามารถโหวตหมายเลขหนึ่งได้เลยนะครับเนาะโดยใช้คำว่าพิมพ์นะครับวงน้องใต้คอมเมนต์นะครับเนาะใช้คำว่าลูกซองนะครับเนาะพิมพ์แค่นี้พอนะครับวงน้องก็คือถ้าอยากได้ลูกซองดีแท็กนะครับเนาะให้คอมเมนต์ว่าลูกซองดีแท็กนะครับหรือว่าหมายเลขหนึ่งก็ได้นะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับเนาะหนึ่งคนต่อหนึ่งคอมเมนต์เท่านั้นนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับวงน้องกดไลค์กดแชร์ไปหน้าเฟซตัวเองด้วยละกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องแล้วก็วันพรุ่งนี้ตอนสี่โมงเช้านะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นหมายเลขหนึ่งหรือหมายเลขสองสนะนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมาแจกให้นะครับวงน้องอ่ะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะวันนี้พี่มาให้โหวตนะครับวงน้องส่วนวันพรุ่งนี้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมาแจกให้นะครับวงน้องอ่ะวันนี้นะครับเนาะก็โหวตได้เต็มที่เลยนะครับเนาะหมายเลขอะไรสนะก็วันพรุ่งนี้มีแจกแน่นอนนะครับวงน้องอ่ะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่า อยากได้ลูกซองควงดีแท็กตัวนี้นะครับเนาะก็อยู่หมายเลขหนึ่งเลยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็คือจะแจกให้ฟรีๆนะครับเนาะถ้าชนะวันพรุ่งนี้นะครับวงน้องก็คือชนะการโหวตเองนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็หมายเลขสองนะครับวงน้องก็คือมีคนขอมาเยอะเหมือนกันนะครับเนาะสำหรับหมายเลขสองนะครับก็เป็นทางด้านของ skin ปืนเหมือนกันเลยนะครับวงน้องก็คือจะเป็นทางด้านของ เอ เค Dragon นะครับเนาะสำหรับหมายเลขสองนะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะจะเป็นทางด้านของ เอ เค Dragon ตัวนี้นะครับที่แบบว่าหลายๆคนขอมาเยอะมากนะครับวงน้องก็คือถ้าอยากได้นะครับเนาะให้พิมพ์คำว่า เอ เค มาได้เลยนะครับวงน้องหรือว่าหมายเลขสองมาได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าอยู่หมายเลขสองนะครับเนาะถ้าใครอยากได้ก็ตามนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าหมายเลขหนึ่งเป็นลูกซองควงดีแท็กนะครับเนาะหมายเลขสองเป็นทางด้านของ เอ เค นะครับวงน้องเออก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ skin ปืนตัวไหนนะครับเนาะก็โหวตได้เลยนะครับวงน้องหมายเลขหนึ่งให้พิมพ์คำว่าลูกซองนะครับเนาะหมายเลขสองให้พิมพ์คำว่า เอ เค นะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็เป็นตามนี้นะครับวงน้องก็เป็นกิจกรรมของพี่เองเลยนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้เดี๋ยววันพรุ่งนี้มาแจกให้นะครับเนาะแต่วันนี้โหวตไปก่อนนะครับวงน้องเราก็กลับมาเข้ากิจกรรมในเกมกันบ้างนะครับวงน้องเพราะว่าวันนี้นะครับเนาะมีทางด้านของกิจกรรม Rampage นะครับเนาะได้อัปเดตเข้ามานะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าของฟรีจัดหนักจัดเต็มมากๆเลยนะครับใครที่แบบว่าอยากได้ของฟรีนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรม Rampage นะครับเนาะห้ามพลาดเลยนะครับเพราะว่ากิจกรรม Rampage มาแจกของฟรีเยอะมากนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของชุด skin ปืนสเก็ตบอร์ดนะครับวงน้อง skin ระเบิดนะครับเนาะก็ถือว่าครบเลยนะครับวงน้องแล้วก็มี skin กระเป๋าด้วยนะครับเนาะสำหรับ skin กระเป๋านะครับวงน้องสามารถรับได้วันที่ ยี่สิบหก วันเดียวเท่านั้นนะครับใครที่แบบว่าอยากได้นะครับวงน้องก็คือวันที่ ยี่สิบหก วันเดียวเท่านั้นนะครับเนาะสามารถเข้ามารับกันได้เลยนะครับวงน้องในส่วนของ skin กระเป๋าตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าแจกให้วันเดียวเท่านั้นนะครับเนาะแล้วก็สามารถรับได้แบบยกเซิร์ฟเลยนะครับเนาะส่วนเอฟเฟกต์จะไม่มีนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะ skin กระเป๋าตัวนี้นะครับวงน้องก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเนาะวันที่ ยี่สิบหก เข้ามาในเกมแล้วก็ login รับไปเลยนะครับวงน้องก็เป็นกิจกรรม login เองครับเนาะก็ถือว่ารับกันได้ง่าย ๆ รับกันได้แบบทุกคนเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ซูทฟรีด้านขวามือนะครับวงน้องก็คือเราจะต้องได้ไปเก็บแต้มนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของโหมดทั่วไปโหมด สี่ วี สี่ นะครับเนาะหรือว่าโหมดอะไรก็ได้นะครับวงน้องที่แบบว่าเราสามารถสะสมเลเวลตรงนี้นะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตรงนี้นะครับบางคนยังเล่นไม่เป็นนะครับวงน้องก็คือจะมีทางด้านของให้เรานะครับเนาะเก็บโทเค็นหรือว่าสะสมเลเวลนะครับเนาะให้ถึงประมาณนี้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็คือจะมี ร้อยเลเวลนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องก็จะเริ่มตั้งแต่เลเวลแรกนะครับเนาะจนถึง ร้อย เลยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะหลายคนคงถามพี่นะครับเนาะว่าเราเก็บเลเวลจากไหนนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเลเวลสามารถเก็บได้นะครับวงน้องตาม map นะครับเนาะขึ้นอยู่กับแต่ละเกมนะครับว่าเราได้ที่เท่าไหร่นะครับเนาะก็คือถ้าเราได้ที่ หนึ่ง หรือว่าได้ที่ไม่เกิน สิบนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเลเวลจะอัพเร็วมากนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้อง แล้วถ้าถามว่านะครับเนาะเลเวลตัวนี้นะครับเราสามารถใช้งานยังไงนะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะเราสามารถจิ้มเข้าสำรวจได้เลยนะครับวงน้องเมื่อเราจิ้มเข้าตรงนี้นะครับเนาะมันจะเริ่มสำรวจนะครับวงน้องแล้วก็ที่สำคัญนะครับเนาะเราจะได้ไอเทมฟรีๆด้วยนะครับของฟรีเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของบัตรเพชรนะครับวงน้องเราก็จะมีทางด้านของชุดผู้หญิงด้วยนะครับเนาะก็มีเยอะแยะมากมายนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะก็จะมีแอนิเมชันด้วยนะครับวงน้องระหว่างเดินทางนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะเล่นง่ายๆนะครับแล้วก็รับของง่ายๆนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะเราจะได้นะครับวงน้องในส่วนของอันนี้มานะครับวงน้องก็เป็นตำนานนะครับวงน้องเออก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะที่แบบว่าเราสามารถเปิดรับของฟรีๆได้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะรีวิวแล้วกันนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องเวลาเราสำรวจไปเรื่อยๆนะครับเนาะเราก็จะได้แบบว่าไอเทมนะครับเนาะ drop มาเรื่อยๆแล้วก็ของฟรีๆ drop มาเรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยครับเนาะสำหรับใครที่แบบว่าอยากได้นะครับวงน้องก็สามารถลงไปเล่นได้เลยนะครับเนาะในส่วนของโหมดต่างๆนะครับวงน้องเราก็เก็บสะสมเลเวลนะครับเนาะเพื่อมาอัพตรงนี้หรือว่าสำรวจตรงนี้ได้เลยนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องพี่ได้ในส่วนของบัตรเพชรมาเลยนะครับเนาะห้าใบนะครับวงน้องเราก็ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเราได้อันนี้มานะครับวงน้องก็คือในส่วนของนี่นะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของ ตำนานนะครับวงน้องที่แบบว่าเอาไว้เปิดนะครับวงน้องเพื่อหานะครับวงน้องก็คือแบบว่าเพื่อหาของฟรีนะครับเนาะในนี้ก็จะมีทางด้านของแผ่นเสียงนะครับเนาะที่แบบว่าเข้ามาเราสามารถปลดล็อกได้เลยนะครับเนาะเพื่อรับแผ่นเสียงตัวนี้นะครับวงน้องก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็ยังจะมีทางด้านของ skin ระเบิดนะครับเนาะที่แบบว่าแจกให้ฟรีๆสามารถรับได้ทุกคนรับได้แบบยกเซิร์ฟนะครับเนาะแต่ต้องมีโทเค็นตัวนี้ด้วยนะครับวงน้องถ้าไม่มีโทเค็นตัวนี้นะครับเนาะไม่สามารถรับได้นะครับวงน้องเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะส่วนโทเค็นตัวนี้ก็หาไม่ยากนะครับวงน้องก็คือให้เราสำรวจไปเรื่อยๆนะครับเนาะแล้วเราก็จะได้โทเค็นเองนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะจะมีทางด้านของ skin ระเบิดนะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดนะครับวงน้องก็คือยังจะมีทางด้านของเยอะแยะมากมายนะครับเนาะก็คือประมาณนี้นะครับวงน้องก็คือขนาดพี่นะครับเนาะเล่นแป๊บเดียวนะครับวงน้องก็จะได้ในส่วนของชุดผู้หญิงแล้วนะครับเนาะก็คือสำรวจแป๊บเดียวนะครับเนาะก็จะได้แล้วนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ารับกันได้มากนะครับวงน้องก็คือแบบว่าโคตรง่ายเลยนะครับเนาะสำหรับเรื่องสูตรนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับก็สามารถมาสุ่มกันได้นะครับวงน้องหรือว่าสำรวจกันได้นะครับเนาะแล้วก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายนะครับวงน้องในกิจกรรมนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของกิจกรรมสายเติมนะครับเนาะที่แบบว่ายังไม่ได้อัปเดตเข้ามานะครับเดี๋ยวพี่จะรีวิวสายเติมแล้วกันนะครับวงน้องว่าจะมีอะไรบ้างนะครับเนาะก็คือในส่วนของสายฟรีก็มีประมาณนี้นะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็ยังจะมีทางด้านของ choice ตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าเราสามารถแต่งตัวได้นะครับวงน้องแล้วก็กดแชร์ออกไปนะครับเนาะหน้าเฟซของเรานะครับแล้วก็จะได้นะครับวงน้องในส่วนของของรางวัลนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับวงน้องก็คือจะมีให้เราเลือกนะครับเนาะก็มีผู้หญิงกับผู้ชายนะครับเนาะเราสามารถแต่งตัวได้ตามใจเลยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะเมื่อแต่งตัวเสร็จแล้วนะครับวงน้องก็คือเราสามารถนี่เลยนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของกดแชร์ออกไปนะครับเนาะเพื่อแบบว่ารับของรางวัลนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็ถือว่ากิจกรรมทั้งหมดนะครับเนาะก็เล่นได้ง่ายๆนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่า อยากได้ของฟรีๆนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมแรมเพจจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับส่วนใครที่แบบว่าอยากได้ skin ปืนจากพี่นะครับเนาะก็อย่าลืมนะครับวงน้องเข้ามาแล้วนะครับเนาะก็มีหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองนะครับเนาะก็โหวตได้เต็มที่เลยนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับวงน้องก็คือใครที่เข้ามาแล้วนะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับแล้วก็อย่าลืมถ้าคนไหนนะครับเนาะเป็น เอฟ ซี คนใหม่นะครับวงน้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยละกันนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยละกันนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของคลิปตอนเย็นแล้วกันนะครับวงน้องบ๊ายบาย